มาถึงเรื่องของฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าดูโดยภาพรวมก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับจากแผนที่อากาศในเช้าวันนี้
ครับ
ก็มีพื้นที่สีเหลืองอยู่ที่ปลายด้ามขวานที่จังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับนอกนั้นก็ขึ้นสีขาวตั้งแต่สตูลพัทลุงขึ้นไปจนกระทั่งโน้นนะครับเหนือสุดเชียงราย
ฮะ
นะครับทั่วทุกภาคก็ ฝนก็ลดลงไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าความหนาวเย็นนะครับอากาศอุณหภูมินะครับนะถ้าดูจากภาพแผนที่อากาศนะครับประเทศไทยตอนบนอากาศหนาวเย็น <laughs> และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยวันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคม 2565 ทีมงานไปที่ภาพหนึ่งภาพนี้นะครับ
ฮะ
ภาคเหนือเนี่ย อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 6-8 องศานะลดลงต่ำเลยเนาะ
อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ถึง 18 แต่มันจะลดลงในช่วงนี้ประมาณ 6-8 องศา
6-8 องศา
หัวภาพอย่างที่บอกนะฮะลดมา 6-8 องศานะครับ
17-20 นะ3วันเองนะ
ใช่ครับ
ลงมา 6-8 องศานะ
ใช่ครับ
เพราะงั้นพื้นราบจะอยู่ที่ 12-18
ฮะใช่ครับ
นะครับ
แต่ถ้ายอดดอยเนี่ยเขาบอกว่าหนาวถึงหนาวจัดเลย 2-8 องศา
หนาวหดเลยแหละหนาวหูหดเลยแหละ
<laughs> คิดดู <laughs> 2-8 อ่ะ
ครับ
ครับ
ภาคอีสานนี่ก็จะลดลง 6-8 องศาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิในพื้นที่เนี่ย 10-17 องศาเซลเซียส
ใช่ครับ
ภาคเหนือนี่ 12-18 นะอีสานหนาวกว่าเนี่ย
หนาวกว่า
10-17 นะ
ครับส่วนยอดภูเนี่ยก็หนาวเท่าๆกันเลยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 2-8 อันนี้เขาใช้คำว่าหนาวจัดเลยนะหนาวถึงหนาวจัด
หิมะจะตกไหม
<laughs> เออ
น้ำค้างแข็งนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะ
ก็ไม่แน่นะ
หิมะจะตกไหม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวนี้สภาพอากาศเนี่ยนะครับ
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิก็จะลดลง 3-5 องศาอยู่ที่ 16-21 องศาเซลเซียส
ครับ
หนาวถึงกับมีลมแรง ภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสเหมือนกัน
ครับ
ภาคใต้ตอนบน 18-23 องศาอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนี่อุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียสนะครับก็เย็นเหมือนกันนะ
สำหรับพี่น้องคนใต้เนี่ยถือว่าเย็นแล้วแหละ
เพราะว่า
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอนะ
ดูจากเส้นนะครับเส้นตัว H นะครับคุณผู้ชมดูนะเส้นสีขาวๆเนี่ยนะเพราะว่ามันหย่อนลงไปถึงโน้นนะครับไปถึงภาคตะวันออกใช่ไหม
ใช่ครับชลบุรีตราดระยองตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ส่งอิทธิพลลงไปถึงข้างล่างด้วยเหมือนกัน นะครับ ขอให้ อันนี้ก็ เขาเตือนเรื่องของ คลื่นลมนะครับในทะเลด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้
อืม
ภาคใต้ตอนล่างฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ฮะ
นี่คือ 17 ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 20 ธันวาคม
ครับ
นะครับ นี่ก็เป็นภาพอากาศโดยรวมนะครับของวันนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ฮะ
จะได้ระมัดระวังกันนะครับแล้วก็รับมือกันให้ได้นะครับ
ใช่ครับ